ไทยชวัชชวน
เพราะว่าโยมไม่รู้ว่า
ไปวัดพระธาตุสีจอมทอง
พระองค์ไหนไง เขาไม่รู้
จ้านี่ใส่องค์นี้ ไปพระธาตุสีจอมทอง
พระศรีจอมทองนู่นค่ะองค์นู้นองค์นู้นค่ะคุณอ่ะ
องค์ไหนเอ่ย
นู่นนู่น จ้าวางนั้น
วางเดี๋ยวท่านยื่นกันเอง
วางเดี๋ยวท่านยื่นค่ะโอเค
ท่านยื่นกันเอง ต่อไปวัดไทยชวัชชวน
วัดไทยชวาสว
คน กลุ่มนางฟ้าห้อมบัว
กลุ่มแม่พาผมบอกมาตัวแทนมา
ไทยชวัชชวน
มาตัวแทนมา
เอานี่ก็พระธาตุสีจอมทองอันไหนเป็นอันไหนแล้วเนี่ย อาจารย์ช่วยดูซองเลยนะรู้สึกว่ามันจะมั่วๆกันอยู่ ไทยชวัชชวน
ก็จับมือเรียงแถวจับมือสิเร็วจะได้บุญ
อันนี้ไทยชวัชชวน ลุกขึ้นเลยทั้งหมดเลย
เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาก็จับบุญ
อันนี้ วัดพระธาตุสีจอมทอง
จับถวายด้วยกัน
กลุ่มนางรำวัดไทยพุทธอาภา กลุ่มนางรำวัดไทยพุทธอาภาขอเชิญ กลุ่มวัดพระธาตุสีจอมทองถวายวัดบุญญาราม
วัดบุญญารามนี่ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้
โอเค
กลุ่มวัดพระธาตุสีจอมทอง ครบไหมนะ ซองเอานี่
อย่าหลงนะ
อันนี้ วัดบุญญาราม อันนี้
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นไม่ใช่
ไม่เดี๋ยวท่านแจกกันเองเดี๋ยวท่านยื่นกันเอง
โอเคโอเค
อันนี้ด้วย รู้สึกว่า
ให้
เครื่องไทยธรรมนี่ครบกันไหมแต่ถุงเนี่ยไม่ครบเพราะว่าโยมมาเอ็กซ์ต้ามาแปดที่แล้วก็ หมดหรือยังเอาไปโยมไปถวาย โยมไป
โยมไป ไปเลย
อ้าวโยมไป
ไปเลยเขาให้ไปเลยเอาไปด้วยนี่
นี่เอาไปด้วย ไปถวายพระ
ถวายพระ
โยมไปไหน อ้าวอันนี้ก็ไปถวายเลยเดี๋ยวท่านยื่นกันเอง เดี๋ยวท่านดูด้วยนะครับดูชื่อด้วยสลับกันอยู่
นอนเฝ้าวัดนะเนี่ย แม่
ถวายท่านแล้วกัน
นอนเฝ้าพระ
จากนี้ญาติโยมได้กรวดน้ำรับพรเตรียมที่กรวดน้ำ ยกน้ำขึ้นระดับหน้าอก
ที่ขวดน้ำจะอยู่ด้านหลังกันนะคะไปเอามานะน่ะ
ถ้ารูปไหนยังไม่ได้ซองบอกนะครับ
จะ
ฮะ รูปไหนไม่ได้บ้าง ครบนะ <laughs> อิทังโน ญาตินังโหตุ
ทางโหตุ
สุขิตาโหนตุญาตโย
ตาโหตุทันตโย
ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล
ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย
คนเคยร่วมการงาน